สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ ทาทองพระ ผมมาจากแม่ฮ่องสอนนะครับ อำเภอขุนยวม ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับผม ชั้นปีที่ 3 สาขาศิลปศึกษานะครับ โดยตอนนี้นะครับผม กำลังทำงานแกะไม้นะครับ ที่เป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบมากนะครับ และศิลปินที่ผมชื่นชอบก็คือเคที่โควิดนะครับผม จึงทำให้ผม มีแรงบันดาลใจแล้วก็ทำเป็น งานแกะไม้ที่ กำลังจะ จัดในศิลปะนิพนธ์ในครั้งนี้นะครับผม โดยงานของผมเป็นเกี่ยวกับ การเกิดและการดับสูญนะครับผม ซึ่งพูดถึงเรื่องความปกติของมนุษย์นะครับ ที่มีการเกิดและดับสูญไปตามธรรมชาตินะครับผม และตัวผม ใช้ทั้งแรงกายและแรงใจในการทำงาน
ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีสิ่วสำหรับแกะไม้นะครับ บาเลงสำหรับการใช้ถูภาพพิมพ์นะครับ แผ่นไม้เอาไว้สำหรับการแกะไม้นะครับ เพื่อเป็นแม่พิมพ์ และกระดาษพิมพ์งานนะครับผมสำหรับการ ใช้เป็นที่รองรับแม่พิมพ์นะครับผม โดยลักษณะของผลงานของผมก็จะเป็นการแกะโดยใช้สิ่วที่ค่อยๆจุดไปแล้วก็ขีดเส้นทีละเล็กทีละน้อยเพื่อให้เกิดรายละเอียดแล้วก็ความสมบูรณ์ พร้อมทั้งมิติแสงเงาที่เป็นขาวเทาดำเพื่อให้เกิดเป็นเอกลักษณ์และผลงานของ ภาพพิมพ์วูดคัตอย่างสวยงามและปราณีตครับ โดยลักษณะของการพิมพ์มือและพิมพ์แท่นก็จะมีความแตกต่างกัน โดยการพิมพ์มือก็จะเป็นการทิ้งรอยบางอย่างที่ไม่สามารถกดระนาบได้นะครับ ส่วนการพิมพ์แท่นก็จะมีความเข้มและความดำของหมึกพิมพ์ที่สมบูรณ์กว่า ผลงานของผมก็จะใช้เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นนะครับ เพื่อสร้างผลงานแนวภาพพิมพ์ที่สามารถสร้างสรรค์ได้เพียงใช้สีดำนะครับ แต่ว่าสามารถเกิดมิติแสงเงาที่มีเอกลักษณ์ของการใช้เส้นและจุด แล้วก็มีพื้นที่ว่างนะครับผม มีความหนักแน่นของผลงาน
และในอนาคตนะครับผมก็อยากจะ เป็นครูนะครับ สอนน้องๆ เด็กๆนักเรียนเพื่อให้รู้จักศิลปะมากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าใจในศิลปะมากยิ่งขึ้นนะครับผม สวัสดีครับ